สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย แค่คำขอโทษมันคงไม่ทำให้ตาย ถูกต้องค่ะพี่น้องขา เป็นที่ฮือฮากันมาหลายวันแล้วค่ะพี่น้องขา กรณีที่ไม่เข้าใจกันของลุงพลป้าแตน อุ๊บ ไอซ์นี่แหละค่ะพี่น้องคะ อย่างที่หลายคนติดตาม เพราะว่ามันเป็นข่าวเป็นคราวที่ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ที่ทำให้หลายคนเหมือนกับว่าอยากรู้สาเหตุกินแหนงแคลงใจกัน หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเกิดจากอะไร เรื่องของเรื่องมันก็เหมือนกับว่าเกิดจากอุ๊บเองแหละค่ะพี่น้องคะ เกิดจากอุ๊บเองที่ลงไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว หรือทำการไลฟ์สดลง YouTube หรือทำอะไรก็ตามที่จะเขียนออกมาสื่อแล้วมีคนอ่าน มันก็เลยกลายเป็นประเด็น ทำให้เหมือนกับว่าค้างคาใจ ทำให้ขัดใจกัน ทำให้เป็นกระแสล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มาดามหน่อยเคยทำคลิปก่อนหน้านั้นบอกว่าอุ๊บเองก็น่าจะเป็นฝ่ายเงียบ เงียบเพื่อที่จะไม่ให้มันก็ยังมีปัญหาตลอดล่ะค่ะพี่น้องคะ ขนาดพี่น้องท้องเดียวกันแท้ๆยังมีปัญหากันเลย ประสาอะไรคนอื่นที่มากหน้าหลายตาที่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วมาร่วมงานกันขณะที่ลุงพลโด่งดังนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เราก็ปฏิเสธไม่ได้ ขณะเดียวกันปัญหาที่เกิด เราเองก็ไม่รู้ว่าคนภายนอกเองได้ดูแค่ข่าว ได้ดูแค่กระจิบกระจ้อย ได้ดูแค่อุ๊บโพสต์ ได้ดูแค่ลุงพลตอบนู่นนี่อะไรยังไง เราก็วิจารณ์ไปตามนั้นเนาะค่ะ แต่เบื้องลึกเบื้องในข้างในจริงๆ เกิดจากอะไร มันก็คงจะมีเหตุการณ์เกิดแล้วก็จะมีการบานปลายล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คราวนี้มาดามหน่อยจะหยิบยกมาวันนี้ก็คือ เพราะว่าได้ยินหมอปลา หมอปลาก็มาทำการไลฟ์มาพูดมาโพสต์อยู่เหมือนกัน มาออกสื่ออยู่เหมือนกัน กรณีที่บอกว่าคนที่จะประสานรอยร้าว รอยร้าวนี้ก็คือน่าจะเป็นแค่หมอปลากับคุณน้ำฟ้าเท่านั้น มาดามหน่อยก็เลยบอกว่าอย่ารบกวนเขาเลย เพราะเหตุการณ์ก็คือเขาช่วยเขานู่นเขานี่ก็จริง แต่บางทีการที่เอาเรื่องราวปัญหาต่างๆ ไปให้หมอปลาช่วยเนี่ย มันก็เป็นการรบกวนน้ำท่วมปากล่ะค่ะ บางทีหมอปลาก็อาจจะฟันธงทางนู้นทางนี้ หรือหมอปลาเองก็ไม่ได้รู้เบื้องลึกหนาบางอะไรยังไง ก็จะไปฟันธง บางทีอาจจะถูกจะผิดอะไรยังไงก็ตาม แต่หมอปลาพูดคำว่าขอโทษ มันก็คงไม่ทำให้ตาย มันก็คงไม่ทำให้เสียศักดิ์ศรี มาดามหน่อยก็เลยอยากหยิบยกมา อันนี้คือถูกต้อง มาดามหน่อยก็เห็นด้วยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าในฐานะที่เราอยู่ไกลๆ เราก็ได้ดูแค่ข่าวการเคลื่อนไหวนู่นนี่ให้กำลังใจทุกฝ่ายอย่างที่ว่า แต่เหตุที่เกิดไอ้คำว่าขอโทษ ไม่ว่าใครก็ตามจะผิดจะถูก คำว่าขอโทษ มันก็ไม่ทำให้ตาย มันก็ไม่ทำให้เสียศักดิ์ศรีอย่างที่ว่า แต่ขณะเดียวกันวันนี้มีการที่ลุงพลไปที่ เพชรบุรีแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะไปคุยกับหมอปลาซึ่งหมอปลาก็เกริ่นๆบอกว่าโอเครับฟังได้ไม่ใช่คนที่จะไปเป็นประสานไม่ใช่หน้าที่ของหมอปลาแต่สิ่งที่รับฟังโอเคก็คงจะรับฟังไม่ว่าจะเป็นฝ่ายลุงพลเองลุงพลป้าแตนรับฟังแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย คุณอุ๊บเองอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะก็คงจะมีการรับฟังทั้งสองฝ่ายแต่มาดามหน่อยเป็นคนกลางที่มองเห็นนี่มันก็เหมือนกับว่าบางทีน้ำท่วมปากบางทีเราเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงบางทีคนพูดไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตนอุ๊บไอซ์พูดเนี่ยไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหนอะไรยังไงบางทีเราก็รอฟังค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยจะวิจารณ์อย่างนี้ค่ะว่าไอ้คำว่าเหตุการณ์เกิดเท่าที่ดูมาตั้งแต่ต้น 3-4 วันที่ผ่านมาตั้งแต่ที่อุ๊บโพสต์น่ะ <coughs> ก็อย่างที่บอกอุ๊บเองก็เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่เอาศักยภาพการที่ตัวเองมีคร่ำหวอดในวงการเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ที่เหมือนกับพบปะประชาชนอยู่แล้วเนี่ยมันควรที่จะเอาประสบการณ์ตรงนี้มาใช้ไม่ควรที่มีนิดมีหน่อยแล้วมาโพสต์มาว่ามาแขวะมากัดค่ะพี่น้องขากรณีของไอซ์เองมาดามหน่อย บอกฟันธงเลยว่าการที่เราตามข่าวเนี่ยคนที่เกิดเหตุก็คือระหว่างอุ๊บกับไอซ์นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่มันพ่วงลุงพลยังไงพ่วงลุงพลเพราะว่าเราเห็นว่าลุงพลก็ไม่เป็นกลางเอาง่ายๆว่าพออุ๊บโพสต์แล้วมันก็ต้องมีมูลความจริงบ้างนั่นแหละกรณีที่มาโฆษณากาแฟยี่ห้อหนึ่งอีกคนนึงก็กำลังทำงานอยู่อีกคนนึงก็เข้ามาโดยไม่ดูตาม้าตาเรือแล้วก็สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอันนี้มาดามหน่อยบอกว่ามันเป็นจุดแค่เล็กๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะแค่คำขอโทษแค่ประสานรอยร้าวเข้าใจกันมันก็น่าจะโอเคมันไม่น่าจะบานปลายขนาดนี้ขณะเดียวกันอุ๊บเองก็ไม่หยุดอุ๊บเองก็โพสต์นู่นโพสต์นี่แขวะนู่นแขวะนี่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีลุงพลเองก็ออกมาก็เหมือนกับว่าโอเคประมาณนะพี่น้องนะอันนี้ประมาณก็เหมือนกับว่าฉันก็ไม่แคร์เธอหรอกประมาณอันนี้เราฟังข่าวเราติดตามข่าวลุงพลก็จะเป็นประมาณว่าโอเคต่อไปนี้ก็ไม่ต้องมีผู้จัดการไม่ใช่ทำเองแล้วแถมมีข่าวว่ามาตั้งร้านตัวเองขึ้นมาเป็นมาดามหน่อยมองว่าอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ การที่ลุงพลพูดออกมาแบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้องหรอกค่ะกรณีที่ไม่ถูกต้องก็คือเราเห็นนี่ก็คือคุณเอ็นเอียงไปทางไอซ์คุณดูแล take care คุณให้ใจคุณนู่นนู่นนี่ให้ไอซ์มากเกินไปทั้งที่ตามความเป็นจริงไอซ์ให้อะไรไอซ์ก็คือแค่นักข่าวนักข่าวนี่ก็คือไปทำข่าวนู่นนี่สนิทสนมโอเคเราเข้าใจแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่อุ๊บเองก็เข้าไปในขณะเดียวกันทุกคนก็มีจะวิจารณ์บอกว่าโอเคเข้าไปแล้วจะไปเกาะไปกินไปเกาะไปดังทุกคนล่ะค่ะมาดามหน่อยเองอยู่ที่ไกลๆเนี่ยมาดามหน่อยก็พอพูดถึงเรื่องลุงพลไม่ว่าจะพูดเรื่องคดีไม่ว่าจะพูดเรื่องนู่นนี่ก็มีคนบุคคลสนใจมันก็เป็นผลพลอยได้มันก็ไม่ว่ากันไม่ปฏิเสธล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ขณะเดียวกันถ้าเราดูห่างๆแบบนี้เราก็คิดว่าไอเองก็ทำไม่ถูกไม่ต้องก็ควรที่จะคำว่าขอโทษของหมอปลามาดามหน่อยจะรวมไปถึงว่า ไอซ์ถ้าผิดก็ควรที่จะขอโทษซะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะอุ๊บเองก็เป็นคนที่ปากมากพูดง่ายๆปากมากก็คือไม่หยุดไม่หย่อนก็คือถ้าจะปรามก็ปรามแบบนั้น ส่วนลุงพลเองถ้าจะมานั่งบอกว่าโอเคฉันไม่ได้ง้อเธอหรอก ก็คือต่อไปนี้ไม่ต้องไปรับงานแล้วมีการเทงานหรือแม้กระทั่งว่างานที่จะเกิดขึ้นที่การมีการวางแผนกัน มันเกิดจากการที่เราวางแผนแล้วเราไม่ได้มากระชับ เราไม่ได้มาตกลงไม่ได้มาประชุมกันไม่ได้เอาจริงเอาจังแค่พูดลอยๆ แค่พูดว่าเออฉันจะจัดนู่นจัดนี่นะสุดท้ายก็เหมือนกับว่า คนนั้นก็บอกว่าเทคนนี้ก็บอกว่าไม่เท การเทหรือการ cancel งานมันก็เหมือนการเทแหละค่ะพี่น้องค่ะ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือผลเสียมันอยู่ที่ใครเสียทั้งคู่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตนอุ๊บไอซ์สังเกตดูตั้งแต่ที่มีข่าวมานี่กระแสเนี่ยมันจะลดลงกระแสความติดตามก็ลดลง มาดามหน่อยมาวิจารณ์ตรงนี้ค่ะว่าถ้ากรณีลุงพลบอกว่าอุ๊บฉันก็ไม่แคร์เธอหรอกฉันมีคนคงของฉัน หรือไม่ก็พระอาจารย์หลายคนหรือใครก็ตามที่จะบอกว่าโอเค กลับมาเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมเหมือนตั้งแต่ต้น เหมือนตั้งแต่ต้นที่เป็นมา เราเข้าใจค่ะพี่น้องค่ะมันอัตโนมัติอยู่แล้วถ้ากระแสสังคมไม่ได้ช่วยไม่ได้เกิดพือฮือหึมไม่ได้ติดตามไม่ได้มือนู่นไม่นี่โอเค มันก็ต้องอัตโนมัติหละค่ะไปเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา เพราะเราก็ได้นู่นได้นี่มาก็ถือว่าโอเค แต่มาดามหน่อยมองถึงอนาคตค่ะพี่น้องค่ะมองถึงอนาคตว่ามันจะไม่ดีกว่าเหรอในเมื่อประชาชนให้คุณมาแล้วโซเชียลให้คุณมาขนาดนี้แล้ว หลายล้านคนเขาอยากเป็นเหมือนคุณ ไม่ได้บอกว่าเป็นในคดีนะพี่น้องนะแยกแยะ กรณีลุงพลดังนี่แยกแยะออกให้ได้ว่าโอเค ดังเพราะสงสัยกลายเป็นสงสารจะมีสักกี่คนที่สงสัยแบบนี้ เราไม่รู้เรื่องจริงว่าการสงสัยเป็นจริงหรือเป็นปลอมขณะเดียวกันความสงสารมันเกิดขึ้นคุณได้ข้าวได้ของ คุณโด่งคุณดัง คุณก็ต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอุ๊บเองเขาก็เป็นคนที่ให้งานโอเคนะก็อย่างที่บอกว่าการที่อุ๊บเข้ามาแล้วอาจจะเป็นนู่นเห็นแก่ตัว หรือไม่ก็โอเคมาหากินตามคุณ มันก็ได้ดังตรงนั้นเราก็มองถึงอนาคต เราก็ต้องมองว่าอุ๊บเองเขาก็มีคร่ำหวอดในวงการเขาก็มีผู้คนเขาก็มีงานให้คุณเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าจะบอกว่าให้เป็นกอบเป็นกำเป็นแสนเป็นล้านมันก็คงไม่ใช่ เพราะว่าการทำงานของเขาเดี๋ยวมาดามหน่อยคลิปต่อไปจะเล่าในกรณีที่ process ในการทำงานของอุ๊บอะไรยังไง มาดามหน่อยจะมาขยายให้ฟัง แต่ขณะเดียวกันถ้าลุงพลคิดว่าโอเค ฉันไม่สนคุณแล้วฉันไม่แคร์คุณแล้วนะอุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณระหว่างอุ๊บกับไอซ์คุณเลือกไอซ์แล้วก็คุณเหมือนกับว่าเทอุ๊บทิ้งอุ๊บประมาณนั้นนะมาดามหน่อยว่าคิดผิดค่ะพี่น้องค่ะแต่โอเคนะเรามารอฟังว่าวันนี้อุ๊บ วันนี้ลุงพลป้าแตนพร้อมทีมงานยูทูบเบอร์หลายท่านไปอยู่ที่ บ้านหมอปลาโอเคนะเราก็มารอฟังสิ่งที่ดีๆ แต่มาดามหน่อยให้ข้อสังเกตอย่างนี้ว่า การที่เราบาดหมางกันแบบนี้แล้ว เหมือนแก้วมันร้าว แต่ถ้ามีประสานแต่หมอปลาปฏิเสธแล้วล่ะค่ะไม่ใช่นักประสาน เพียงแต่ว่าโอเค รับฟังได้ แต่การขอโทษมันก็ไม่ทำให้ตาย นั่นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ทำให้ตาย ไม่ทำให้เสียศักดิ์ศรีนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่หมอปลาออกมาเกริ่นเกริ่นไว้แล้ว มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องกับพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยมองอนาคตอย่างนี้ว่าแก้วมันร้าวพอแก้วมันร้าวแล้ว ประสานยังไงมันก็จะเป็นเหมือนเดิมแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าโอเคในสิ่งที่ เขาเรียกอะไร น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเอาตรงนี้มาใช้มาดามหน่อยก็น่าจะโอเค ลุงพลเองก็ไม่ใช่ว่าจะมานั่งบอกว่า จะมีสักกี่คนที่มีโอกาสแบบลุงพล อาจจะเข้าสู่วงการหลายคนจะบอกว่าฉันไม่ใช่ดารา ฉันไม่ใช่อยากจะเป็นคนโด่งดัง แต่ถ้าคุณโด่งดังที่ประชาชนให้คุณมาแล้ว คุณโด่งดังในด้านดาราในการออกสื่อออกสายพบปะผู้คนออกเสนอออกพีวงอีเวนต์อะไรยังไง มันก็จะดีกว่ากับการที่ตอนนี้กระแสมันก็ยังมีคนติดตาม มีคนต้องการ มีคนอยาก รับรู้ในเรื่องราวของคุณอยู่ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีอดทนล่ะค่ะ ถ้าจะบอกว่าโอเค เป็นคนธรรมดาชาวไร่ชาวนา แล้วก็มาเจอแบบนี้อาจจะมีปัญหา คุณก็ต้องคิด คุณก็ต้องใช้สติสมองนิดหนึ่งเพราะคนรอบข้างคุณหลายคนควรที่จะเอามาเป็นที่ปรึกษาได้ เราก็ไม่ว่ากัน แต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ โอเค ถ้าคิดว่าเทอุ๊บ ถ้าคิดว่าไม่เอาอุ๊บ ถ้าคิดว่าไม่มาดามหน่อยคิดว่าคิดผิดละค่ะพี่น้องค่ะ อุ๊บเองเราก็ไม่ได้บอกว่าอุ๊บดีเลิศประเสริฐศรีนะ อุ๊บเองก็เป็นคนพูดมาก อุ๊บเองก็พยายามที่รู้จักเก็บบ้าง มันไม่มีใครทำอะไรถูกใจใคร100%หรอกค่ะ ขนาดพ่อแม่พี่น้องแท้ๆยังมีปัญหาเลย อันนี้มาดามหน่อยยกตัวอย่าง ภาษาอะไรคุณเป็นคนอื่น ไอซ์เป็นคนอื่น ลุงพลก็คือคนอื่นเข้ามากัน ในขณะที่มีเรื่องมีราวเข้ามากันในกรณีที่โอเคมาส่งมาเสริมเพื่อที่จะให้โด่งดังขึ้นมา แต่ถ้าลุงพลปฏิเสธบอกว่าฉันไม่แคร์อุ๊บแล้ว มาดามหน่อยจะมองในพอยต์นี้ เป็นสิ่งที่มองผิดเป็นสิ่งที่ผิดล่ะค่ะ มาดามหน่อยไม่เห็นด้วยเลยกรณีที่ถ้าลุงพลคิดแบบนั้น น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ไอซ์เองก็ไม่ใช่ว่าจะมีบทบาทอะไรมากมาย แต่ทำไมคุณถึงไปให้ใจไอซ์ขนาดนั้น โดยที่คนที่อยู่นอกๆอย่างเรามองเห็นว่าสิ่งที่คุณเอ็นเอียงเนี่ยการที่ดูแล take care เนี่ยมันจะต่างกันระหว่างอุ๊บกับไอซ์แทนที่ไม่ต้องไปบอกว่าใครเก่งใครดีใครเลิศเพียงแต่ว่าเราเอาให้มันพอๆกันเสมอกัน ไม่ต้องไปนู่นไปนี่ทำธรรมดาธรรมดาแบบสวยๆอุ๊บเองก็ให้งานให้ความสนุกรื่นเริงเป็นสีสัน ไอซ์เองก็เข้าไปสร้างเขาเรียกอะไรตามติดตามคงติดตามข่าวอาจจะสนิทชิดเชื้อกันมากไปอะไรมันก็คือหน้าที่ของเขา เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเลย เขาก็เสนอข่าวตามความเป็นจริงอยู่แล้ว ทั้งสองฝั่งสองฝ่าย มีนักข่าวไม่ว่ายูทูบเบอร์เองเขาก็มีส่วนที่จะช่วยคุณโด่งดังติดตามชีวิตคุณ มันก็เป็นสิ่งที่ดีคุณทำแบบธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องไปเปลี่ยนไปนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือรอฟังว่าไปหาหมอปลาแล้วมีอะไรดีขึ้นแต่มาดามหน่อยขอฝากแค่ว่า แก้วมันร้าว บางทีถ้าเราไม่ปราม บางทีถ้าเราไม่รู้จักตัวเอง บางทีถ้าเราไม่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ประสานยังไงมันก็ไม่ทำให้ดีขึ้นหรอกค่ะ ในใจมันแตกมันร้าวไปแล้ว แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าทุกคนเคลียร์ใจกัน แบใจออกมาคุยกัน โอเค สิ่งที่ต้องทำ สิ่งต้องเอา ต้องอยากได้ ต้องนู่นต้องนี่ เอาคำว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเข้ามา น่าจะเป็นสิ่งที่ดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ในสิ่งที่มันไม่ดีในใจก็ให้เก็บไว้ แต่ในสิ่งที่แสดงออกมา มันก็เป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คนนั้นก็มาเกาะคนนี้ คนนี้ก็เกาะคนนั้น สิ่งที่อนาคตมันเป็นไปสิ่งที่ดีแน่นอน เพราะว่าตอนนี้โอกาสมาแล้ว ลุงพลต้องกอบโกย มาดามหน่อยเองไม่ได้บอกว่าฝ่ายใดฝ่ายใด เพียงแต่ว่าเห็นเป็นกลางๆ ก็บอกว่าโอกาสมันมา คุณต้องคว้า โอกาสนี้มันต้องคว้า ไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้อนาคตจะดีไม่ดี เราไม่รู้ แต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำให้มันเป็นปกติ ไม่ต้องไปเอนไปเอียงไปอะไรยังไง สงบสติอารมณ์นิดนึง อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เขาเรียกอะไร เป็นคนที่ไม่ลืม ถ้าจะพูดง่ายๆ ก็คือไม่ลืมกำพืด ไม่ลืมนี่ แล้วก็โอกาสมันมาคว้าไว้ นั่นเป็นสิ่งที่ลุงพลต้องทำ โอเคค่ะพี่น้องคะ เล่าสู่ฟัง รอดูตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ